ตอนที่281นะครับ วันต่อมา โรงเตี๊ยมเย่หรู ขนมเข่ง ซาลาเปาถั่ว ขนมปุยฝ้ายจ้า อืม เราหลับไปได้ยังไงกัน อู่ชิน ไม่สิ ควรจะเป็นจิวเหลียงสิ เอ๊ะ นางล่ะ แม่นาง อาหารที่ท่านสั่งมาแล้ว เยี่ยม โชคดีที่เราฉวยโอกาสหนีออกมาตอนเจ้าหลงตัวเองนั่นหลับ วันนี้ช่างโชคดีจริงๆ สาวที่ทำให้เตียงอุ่นเหรอ ทุยเถอะ จะว่าไปตั้งแต่องค์จักรพรรดิองค์ใหม่ได้ขึ้นครองราชย์ก็ทรงทำเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศและประชาชนมากมายเลยนะ ประชาชนอย่างพวกเราต้องมีอนาคตที่ดีแน่ๆ น่าเสียดาย น่าเสียดายนะ แม้ว่าผลงานของราชโองการขององค์จักรพรรดิจะดี แต่ข่าวลือเรื่องชีวิตส่วนตัวของพระองค์ก็เข้าใจยากเสียจริง ข้าได้ยินมาว่าองค์จักรพรรดิองค์ใหม่ท่านขึ้นชื่อว่าเป็นองค์ชายเนื้อหอม ตอนที่ท่านยังไม่ได้ขึ้นครองราชย์ กลุ่มนางกำนัลที่เดินตามพระองค์ก็ตามจีบกันไม่ลดละเลยล่ะ สาวงามแบบไหนที่จะไม่เคยพบกันเล่า แต่ใครจะรู้ว่าท่านจะชอบสตรีที่น่าเกลียดอย่างหาเทียบไม่ได้ มีอะไรดีกันนะ หลังจากที่สตรีนางนั้นตาย องค์จักรพรรดิใหม่ก็นำเธอที่ไม่ได้มีฐานะมียศฝังไว้ในสุสานจักรพรรดินี ในฐานะของพระราชินีนะ กระทั่งว่ายอมเลิกกับนางสนมเพื่อนาง ทำให้องค์หญิงอะไรนั่นเกรี้ยวกราดมากจนผม <laughs> เปลี่ยนเป็นสีขาวทั่วหัวเลย พี่ชายผู้หญิงคนนั้นขี้เหร่อย่างไรหรือคะ อย่าพูดแทรกสิ ข้าก็ไม่เคยพบมาก่อน คาดว่าคงหน้าตาน่าเกลียดจนกินข้าวไม่ลงเลยแหละ ต่อสิ เจ้าไม่เคยพบแล้วรู้ได้ยังไงว่านางน่าเกลียด บ้าเอ๊ย เจ้ากับนางก็ไม่ได้เป็นอะไรกัน นี่เจ้าจะอารมณ์เสียอะไรกัน ก็คนตรงหน้ามึงนี่แหละ เออ คนที่มึงด่า ว่าไปก็ใช่ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม มันเป็นความโกรธที่อยู่ในสัญชาตญาณ ขอโทษค่ะ ข้ามาผิดโต๊ะ เอ๊ะ ไม่ใช่สิ นี่มันโต๊ะข้านี่ แม่นาง อย่าเพิ่งคิดเล็กคิดน้อยไป เสี่ยวเอ๋อ บอกว่าไม่ <coughs> มีที่ที่แล้ว <coughs> ขออภัยนะ ไม่ได้อ่านนาน บอกว่าไม่มีที่แล้ว ข้าเพิ่งจะเห็นว่าตรงนี้ไม่มีคนก็เลยนั่งลงน่ะ เจ้าอดทนต่อเถอะ ไม่ต้องสนใจข้าหรอก คือว่าข้า ตุบ เฮ้อ กรึบกรึบ เสียงรถมานะครับ บ้าเอ้ย โคตรเหม็นเลย เพิ่งกินข้าวแล้ว ทำไมกินจนมาอยู่ในเล้าหมูได้ล่ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ปล่อยข้าไปนะ มีใครอยู่ไหม เพี้ย โวยวายอะไรกัน ถ้าไม่ทำตัวดีๆหน่อยล่ะก็ ข้าจะข่มขืนเจ้าซะ บ้าเอ๊ย นี่มันไม่ใช่คนนั้นเหรอ ยุคนี้มันเชื่อคนที่รูปลักษณ์ไม่ได้เลยจริงๆ ยิ่งหน้าตาดูซื่อก็ยิ่ง <laughs> ปิ้นป้อน มิน่าเล่าจู่ๆถึงได้มีคนโผล่มาที่โต๊ะ ดูเหมือนว่าครั้งนี้จะเจอพวกพ่อค้ามนุษย์จริงๆแล้วสิ นี่เจ้าจะเอาข้าไปขายที่ไหนกัน เจ้าหน้าตาดีขนาดนี้ก็แน่นอนว่าต้องขายให้ซ่อง ฮวงจิ้น <coughs> อู่อยู่แล้วยังไงล่ะ ขายน้องแกสิ แม่งเอ๊ย นังนี่ ไม่ทำให้เจ้าเจ็บปวดก็จะไม่ทำตัวดีๆใช่ไหม <laughs> โอ้โหแม่งหลบได้ เอามันหลบได้ยังไงทุกคนมันไม่ได้มีอาวุธบริยุทธ์อะไรนี่ เอ๊ะ โอกาสดีล่ะ บายบายเจ้านะ จะล่อลวงข้าเจ้ายังอ่อนเกินไป คิดจะหนีเหรอ ไม่มีทาง โอ้โอ เสร็จข้า สัมผัสนี้ กลิ่นนี้ <laughs> อุดอุด หน้าข้า โอเค หน้าข้า แม่แกสิ ถ้าวันนี้ไม่ได้ฆ่าเจ้าก็ไม่ใช่แซ่จู่แล้ว ปล่อยเธอ นายท่านชวน นายท่านชวน ไว้ชีวิตข้าด้วย ปล่อยข้าไปเถอะ ข้าไม่กล้า นี่เป็นครั้งที่สองแล้วนะ ที่ข้าพบว่าเจ้าล่อลวงสตรีไปขาย ว้าว ชายในชุดขาวนี่เท่สุดๆเลย ไม่ ไม่กล้าแล้วจริงๆ ข้าผิดไปแล้ว ข้าสำนึกผิดแล้ว ได้โปรดปล่อยข้าไปเถอะ ไสหัวไป ขอรับ หลังจากนั้นครู่หนึ่ง อูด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  เจ้าดูจนพอแล้วหรือยัง หล่อมาก เท่มาก หล่อมาก คือว่าเมื่อกี้ขอบคุณท่านสำหรับความช่วยเหลือด้วยนะคะ เรื่องเล็กน้อย มองใกล้ๆก็ไม่มีจุดด่างดำเลย ช่างเป็นของ <laughs> ชั้นหนึ่งในโลกมนุษย์ เดี๋ยวสิ ท่านชื่อว่าอะไรคะ ชวนจุน เสี่ยวชวนจุน ข้าจำได้แล้ว หลังจากนี้ข้าจะตอบแทนคุณเจ้าให้ได้เลย หน้าเจ้าเปื้อนหมดแล้ว ไปล้างหน้าเถอะ น่าอายจังเลย สุดหล่ออย่าเพิ่งไป ทำไมต้องมาเจอคนหล่อตอนนี้กันด้วยนะ โชคเรื่องความรักโดนขี้หมูทำลายหมดแล้ว ฮือฮือฮือ เสี่ยวซวนจุน ข้าจำได้แล้ว หลังจากนี้ข้าจะตอบแทนเจ้าให้ได้ เสี่ยวซวนจุน ไปเดินเล่นเป็นเพื่อนข้าหน่อยดีไหมล่ะ เสี่ยวซวนจุน ขนมตัวใหม่ของร้านจี้หมิงไจ๋ ลองสักคำไหม เสี่ยวซวนจุน เจ้าสอนกังฟูข้าเถอะ เสี่ยวซวนจุน ไม่ได้ยินใครเรียกเราเช่นนี้มานานมากแล้ว จะเป็นนางไปได้ยังไง นางตายไปแล้วเห็นๆ นี่ ล้างหน้าสะอาดหมดแล้ว เหม็น เหม็นจริงๆ ช่างเถอะ เราไปซื้อชุดใหม่ก่อนดีกว่า ใครกัน เฮ้อ เจ้าหนีไม่พ้นเงื้อมมือข้าหรอก วันนี้มันเกิดอะไรขึ้นอีกน้า น่าสงสัยจริงๆ มาเที่ยวสิคะ สาวน้อย ขอหอมหน่อย ตำหนักเพียงเซียง นายท่านหลี่ มีเวลาก็แวะมาอีกนะคะ นายท่านหยาง ไม่ค่อยแวะมาเลยนะคะ รีบมาเข้ามาด้านในเลย ผิวของนางขาวละมุนนุ่มนวล แค่เห็นก็รู้แล้วว่ามีศักยภาพเป็นนางโลมได้ 15 เหรียญนี่ถูกมากแล้วนะ 15 เหรียญ ทำไมเจ้าไม่ปล้นเลยล่ะ 10 เหรียญ 14 เหรียญ 12 เหรียญ มากกว่านี้ก็ไม่เอาแล้ว หนวกหูจัง โอ้ล่าสุดนะครับโอ้โหนางเอกเราก็ไปหอนางโลมเรียบร้อยนะครับ <laughs> 12 เหรียญก็ 12 เหรียญ ตามนายแม่ว่า บ้าเอ้ย ไอ้คนนั่นอีกแล้วเหรอ รับเงินเรียบร้อยแล้ว มีสินค้าดีๆก็มาใหม่แล้วกัน แน่นอนอยู่แล้ว พวกเราไม่ได้ทำการค้ากันเพียงครั้งเดียวหรอก บ้าจริง เอาเรามาขายให้แม่เล้าจริงๆเหรอเนี่ย ช้าก่อน นางตื่นแล้ว นายแม่ ข้ายินยอมจะขายตัวให้ท่าน เงินนี่ให้ข้าก็พอ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขา อะไร แปลกจริงๆเลย หญิงสาวคนอื่นมาก็นี่ก็ต่างร้องไห้โหวกเหวกจะผูกคอตายแต่นางกลับส่งตัวเองมาถึงที่เลย ฮี่ฮี่ มีเงินใช้อีกแล้ว ทำไมท่านไม่เต็มใจงั้นเหรอ เห็นเจ้าพูดขนาดนี้ เจ้าออกจะออกตัวเองขนาดนี้ ประกันแรงสอนข้าได้เยอะเลย <coughs> ประหยัดแรง เต็มใจสิ ข้าจะไม่เต็มใจได้ยังไง นี่ข้าจะบอกให้นะ นายแม่ ท่านคงไม่ทำแบบนี้หรอกนะ ถึงอย่างไรเราก็เป็นลูกค้าประจำ เสียงดังอะไรกัน ตำหนักเพียงเซียงของข้าใครจะมาพาลเกเรไม่ได้ ใครก็ได้เอาตัวเขาออกไปที ขอรับ ปล่อยข้านะ เจ้ามันนังผู้หญิงร้ายกาจ เจ้าจะใช้แผนการปล้น ปล้นหลอกลวงอะไรกัน บายบาย แม่นาง ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยนะ คือผมก็อัดใหม่หลายรอบอยู่นะกว่าจะได้หนึ่งตอนนะก็เห็นใจกันบ้างนะทุกคน ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยกันด้วยนะ แม่นาง ใจเจ้าช่างใหญ่จริงๆ ยินยอมอยู่ที่นี่เจ้าคิดอะไรอยู่หรือ ฮ่าฮ่า แม่ยาย กิจการของท่านเป็นทางลัดสู่ความร่ำรวย ข้าอยากจะใช้ชีวิตอย่างสง่างามก็ต้องการเงินน่ะสิ เฮ้ นี่มันก็จริง ถึงจะอยู่ในซ่องโสเภณี แต่ด้วยความฉลาดความสามารถของเราก็มั่นใจว่าจะปกป้องตัวเองจากการขายตัวได้ แม่เราต้องการเงิน ขอแค่เราช่วยนางทำเงินได้ ถึงเวลานั้นเธอจะต้องขอร้องเราเอง งั้นเจ้าชื่อว่าอะไร จู ข้าชื่อว่าจินเหลียง โอ้ ชื่อที่ดี เหมาะกับสไตล์ซ่องดี <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> สไตล์ซ่อง ถือซะว่าตอนนี้เราตั้งชื่อ <laughs> สมองมันกลวงไปหน่อย มันก็ไม่ถึงกับจะเป็นสไตล์นี้หรอก โอเคนะ โอเคก็โหว่าจะหยุดแล้วนะไปต่อเลยนะ ตอนที่286นะครับ เพียงเซียง ในเมื่อมาที่ตำหนักเพียงเซียงของเราแล้ว ก็อย่าหาว่าแม่ไม่เตือนเจ้านะ แม่เราวางใจเถอะ ข้าจะขยันทำงานให้ดีเลยล่ะ ข้าจะพยายามทำงาน <coughs> ทำผลงานที่ดีเด่นประจำปีให้ได้ เอาสิ เอาสิ เอาตามอย่างที่เจ้าคิดนั่นแหละ แล้วแม่จะตอบแทนให้เจ้าอย่างงามเลย ไม่สิ นี่จิวเหลียง เจ้าคงจะไม่ได้หนีมาจากหอนางโลมที่อื่นหรอกนะ ไม่อย่างนั้นจะคิดได้ดีขนาดนี้ได้เชียวหรือ ดูท่าข้าน่าจะเล่นเกินไปแล้ว แย่แล้ว แย่แล้ว แม่นางหงกับแม่นางรุ่ยตบกันเข้าแล้วแม่นาง <coughs> แม่เรารีบมาดูเร็วเถอะ นางสองคนนั่นอีกแล้ว หาเรื่องให้ฉันตลอดเลยจริงๆ รีบไปสิ รีบไปสิ ครั้งนี้มีเรื่องอะไรกันอีก เมื่อคืนคุณชายนิ่งนัดข้าไว้แล้วแท้ๆ เป็นเพราะนางแพทย์สยานี่คนเดียวเลยที่ยั่วยวนเขาไป เจ้ายังมีหน้ามาพูดอีก คุณชายนิ่งเป็นแขกของข้าตั้งแต่ทีแรกแล้วโว้ย นางแพทย์สยา คุณชายนิ่งเขาชอบข้าโว้ย ฝันไปเถอะ คุณชายนิ่งเขาชอบข้าต่างหากล่ะ ทูนหัวของแม่ ระมัดระวัง <coughs> ระวังจะไปกรีดโดนหน้ากันนะ ข้าน่ะหยุดกันได้แล้ว นางโลมสองคนนี้ตบกันเพื่อแย่งลูกค้าคนเดียว น้ำเน่ากันจริงๆเลย คุณชายแซ่นิ่ง <coughs> นั่นคงจะรูปงามสินะ อธิบายอย่างนี้แล้วก็สมเหตุสมผลอยู่นะ พวกเจ้ายังจะมามุงดูอะไรกัน ทำไมยังไม่จับพวกนางแยกออกจากกันอีก นั่นสิ นั่นสิ ทำงานอย่างพวกเราน่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดแล้ว โอ้โห ข้าไม่อยากไปเข้าไปโดนลูกหลงทำให้หน้าสวยของข้าเละหรอกนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมึงบอกหน้าสวยฮัลโหล งั้นทำไมพวกเจ้ายังไม่ ถึงยังไม่อดตายเหรอ จิวเหลียงเจ้ามานี่สิ เจ้าจับพวกนางแยกออกจากกัน ข้าเหรอ เจ้านั่นแหละ เรื่องอันตรายแบบนี้ไม่ให้เด็กใหม่ทำจะให้ใครทำอีกล่ะ เป็นเด็กใหม่นี่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ต้องโดนเรียกใช้ตลอดเลย โอ้ย ว้าย เกิดอะไรขึ้น แย่แล้ว ผงปูนขาวนี่มาจากไหนกัน แย่แล้ว แย่แล้ว ข้าจะต้องตาบอดแล้วหรือนี่ อุ๊ย ผงปูนขาวนั่น ทีแรกข้าจะสาดใส่นางหงแพศยานี่ ฮี่ฮี่ เจ้ามันโหดเหี้ยมจริงๆ ว่าแต่เด็กใหม่ที่แม่เล้าซื้อมายังเรียกต้นทุนกลับมาไม่ได้เลย ก็โดนเจ้าทำให้ตาบอดซะแล้ว ดูซิว่าเจ้าจะอธิบายกับแม่เล้ายังไง เจ้า ก็เป็นเพราะเจ้าไม่ใช่หรือที่หาเรื่องทะเลาะกับข้าถึงได้ทำให้เรื่องมันบานปลายมาถึงขนาดนี้ โทษข้าหรือ เป็นความผิดของเจ้าแท้ๆนะ พอแล้ว พวกแกสองคนไสหัวกลับไปสำนึกผิดที่ห้องของตัวเองเดี๋ยวนี้ แย่แล้ว แม่เล้าโกรธจริงๆแล้ว บ้าเอ๊ย ทำไมฉันต้องมาซวยบาดเจ็บอีกแล้วเนี่ย <laughs> โอ้โห มึงดวงอัปมงคลมากเลยฮัลโหล มึงไปไหนก็มีเรื่องตลอด เฮ้ เจ้าก็ด้วย ในเมื่อตาก็บอดแล้ว ตำหนักเพียงเซียงของข้าไม่เลี้ยงคนไร้ประโยชน์หรอกนะ เจ้าไปซักผ้าที่โรงเลี้ยงเลยไป ก็ได้ ย้อนเวลาข้ามภพก็เป็นหนังเศร้าแบบนี้แหละ วันต่อมา มาอยู่ที่หอนางโลมก็เป็นโศกนาฏกรรมที่น่าเศร้ามากกว่าเดิมอย่างนี้แหละ แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีเรื่องดีอยู่ เมื่อวานแม่นางหงได้พาหมอมารักษาตาให้ฉัน ตอนนี้ฉันก็ได้พอกยาไว้แล้ว จิวเหลียง ข้าบอกแล้วไม่ใช่หรือว่าไม่ให้เจ้าทำงานนี้เองน่ะ พี่หง เดี๋ยวข้าจะให้คนใช้มาซักผ้าพวกนี้เอง หมอเขาก็บอกแล้วว่าดวงตาของเจ้ารักษาให้ดีไม่นานเดี๋ยวก็หาย เจ้าอย่าเสียใจไปเลยนะ ขอบคุณมากนะพี่หง ดูเจ้าพูดสิ ถ้าไม่ใช่เพราะข้าตาเจ้าคงไม่เป็นแบบนี้หรอก ข้าทำเรื่องแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการชดใช้ความผิดนะ จริงๆแล้วนางก็เป็นคนดีนะ แต่ว่า ยัง <coughs> ไม่อะไร อยากให้ข้าช่วยอีกหรือเปล่า ผ้าพันแผลนี่รัดแน่นเกินไปหรือเปล่า บางคนก็รู้ บางทีคนก็รู้ว่าข้าแค่ตาบอดบาดเจ็บส่วนคนที่ไม่รู้ก็หาว่าข้าเจ็บทั้งหน้าเอาน่ะสิ 10 วันต่อมา สบายจริงๆ เลย กลางวันแสกๆ ก็มีอะไรกันแล้วหรือ หน้าไม่อายจริงๆ เลย ช่วยไม่ได้ ก็ข้าเป็นคนที่นิยมของตำหนักเพียงเซียงนี่นี่นา นี่แม่นางรุ่ยไม่ใช่หรือ หลายวันมานี่ตำหนักเพียงเซียงของเราเงียบกันจังเลยนะ แม่นางหงไม่ทะเลาะกับเจ้าแล้วรู้สึกเหงาขึ้นมาบ้างแล้วใช่ไหมล่ะ ข้าไม่ได้ขาดลูกค้าสักหน่อย เหงาบ้างอะไรเล่า จะว่าไปก็น่าแปลกอยู่นะนอกจากคุณชายนิ่งแล้วนางก็ไม่เคยรับแขกคนอื่นเลย <coughs> เริงร่าขนาดนี้ในห้องนั่นเป็นใครกันแน่ แรงกว่านี้หน่อย นี่แหละ นี่แหละ ตรงนั้นแหละ โอ้ สุดยอดจริงๆ เลย ฝีมือคณะ <coughs> ฝีมือนวดของเจ้านี่สุดยอดไปเลยจริงๆ เมื่อกี้นี้ข้าผ่านช่วงก็เขินที่สุดในชีวิตเลย ก็แค่นวดเฉยๆ เอง พี่เธอแสดงเกินไปหรือเปล่า ใครไม่รู้ก็คงคิดว่าข้าสองคนกำลังทำอะไรกันอยู่น่ะสิ ความบริสุทธิ์ของข้า บ้าจริง เจ้านี่พูดเล่นเก่งจริงๆ เลย ข้าจริงจังนะ เออ จิวเหลียง เจ้าคิดว่าคนที่ทำอาชีพแบบเรารักแต่สนุกแรดมากเลย ไม่ใช่สักหน่อย พี่หงเป็นคนดี อยู่กับเจ้าหลายวันมานี่ข้ามองคนไม่ผิดจริงๆ จริงๆ แล้วหลังจากที่ข้าได้พบกับคุณชายนิ่งข้าก็แสดงออกกับแม่เล้าอย่างชัดเจนว่าข้าไม่รับลูกค้าคนอื่น คุณชายนิ่ง คนที่ทำให้พี่หงทะเลาะกับพี่รุ่ยน่ะหรือ อย่าว่าอยากจะเห็นจริงๆ ว่ารูปร่างหน้าตาเขาเป็นยังไงกันแน่ คุณชายนิ่งเป็นผู้ที่มีความสามารถและโดดเด่นกว่าผู้ใด โดยเฉพาะดวงตาที่มีเสน่ห์ดึงดูดจิตวิญญาณคู่นั้น เป็นนางมารร้ายที่ดึงดูดจิตวิญญาณจริงๆ เป็นเพราะคุณชายนิ่งกำนัลให้อย่างหนักแม่เล้าจึงไม่บังคับข้ารับลูกค้าคนอื่น เพราะฉะนั้นเขาไม่มาพี่ <coughs> ไม่มีอะไรทำก็เลยเรียกให้ข้ามานวดให้บ่อยๆ เนี่ยนะ แต่ก็เป็นการปกป้องเจ้าอย่างหนึ่งเลยนะ ฮ่าฮ่า ไม่อย่างนั้นเจ้าก็ต้องไปซักผ้าที่โรงเลี้ยงนะ แต่ตั้งแต่เดือนก่อนเขาก็มาเที่ยวตำหนักเพียงน้อยครั้งมาก ไม่มีรายได้เข้ามาแม่เล้าก็บังคับข้าให้ไปรับลูกค้าคนอื่นมากขึ้นเรื่อยๆ พี่หงคงจะชอบเจ้าแซ่นิ่งนั่นเข้าจริงๆ แล้วสินะ ตำหนักเพียงเซียงไม่เลี้ยงคนไร้ประโยชน์ แม่เล้าไม่ใช่แค่พูดเล่น ๆ หรอก โอ้ยเริ่มเจ็บคอแล้วนะ เห็นผมอ่านแบบแค่10ตอนเนี่ยคือผมอ่านหลายรอบมากนะทุกคน ก็อาจจะแบบเสียงอาจจะหลังๆอาจจะเริ่มแบบไม่ใส่ใจมาเท่าไหร่แล้วก็เริ่มเจ็บคอแล้วนะ ก็กระดกน้ำตลอดนะทุกคน เห็นแบบอ่านแบบ1 2 3นาทีนี่คืออ่านหลายรอบมากนะทุกคนไม่ใช่ <laughs> รอบเดียวผ่านอย่างนี้นะไม่ใช่นะ ก็เห็นใจกันบ้างนะ ผ่านมาไม่นานแม่นางหงก็ถูกบังคับให้ไปรับลูกค้าคนอื่น ส่วน จูอู่ชินที่พิการครึ่งตัวก็ได้มอบหมายให้ไปนั่งคุยเป็นเพื่อนลูกค้า จิวเหลียงช่วยข้าหน่อย พี่หง พี่รับแขกอยู่ไม่ใช่หรือ เจ้าหมอนั่นน่ารำคาญเป็นบ้าเลย เจ้าช่วยไปแทนข้าสักประเดี๋ยวสิ ได้ยินมาว่าวันนี้คุณชายนิ่งจะมาจะต้อง ไปแต่งตัวให้งามรอท่าเสียหน่อย ใครกันหรือ มองข้างหลังเจ้าต้องร้อนรน ใครอยากจะเห็นหน้า แต่พอหันหลังมา เจ้าต้องร้อนรนอยากวิ่งจะวิ่งหนี ฮ่าฮ่า ยังไงเจ้าก็มองไม่เห็นอยู่แล้ว จะไปสนใจ ทำไมกับว่าเป็นผู้ใด พูดง่ายๆก็คือเจ้าแค่ไปคุยเป็นเพื่อนเขาเท่านั้นเอง เจ้าไปคุยแทนข้าประเดี๋ยวเถอะ เพราะถึงยังไงเจ้าก็เป็นคนชอบพูดอยู่แล้ว ตำหนักเพียงเซียงไม่มีใครพูดได้เก่งเท่าเจ้าอีกแล้วละ <laughs> เซียนพูดมาก ปัญญาอ่อนนะเอาง่ายๆนางเอกกู ก็ได้ก็ได้ ชายกให้ข้า ก็คอ <coughs> กั้นคอหน่อยสิ เชิญเจ้าค่ะ หุบ ผู้ชายคนนั้นอยู่ที่ไหนล่ะ ห้อง7รีบไปรีบไป คุณชายนิ่งรอข้าประเดี๋ยวนะเจ้าค่ะ 1 2 3 4 5 6 7ห้อง7น่าจะอยู่ข้างหน้านี้ หลายวันมานี้ละ คลำทางพวกนี้จนชำนาญแล้ว ตื้น โอ้ย เมื่อกี้เหยียบอะไรกันน่ะ เกือบทำให้เอวข้าเคล็ดแล้วไหมล่ะ เอ๊ะ ทิศทางมาถูกทิศทางหรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่แล้วล่ะ ห้องนี้คือห้อง7ใช่ที่นี่แล้วล่ะ ลูกค้า ข้ามาแล้วเจ้าค่ะ ลูกค้า อยู่ที่นี่หรือเปล่าเจ้าคะ พู ท่านอยากตายหรือไม่มีมารยาทเอาซะเลย น้ำชาพ่นโดนหน้าข้าหมดแล้วเนี่ย ข้าไม่เคยเห็นแม่นางที่ ใส่มิดชิดมารับแขกขนาดนี้มาก่อนเลย ขอโทษด้วยนะ ตาข้ายังใส่ยาอยู่น่ะ อย่าทำให้ข้าต้องตาบอดซ้ำเลย ใครให้เจ้าเข้ามาเนี่ย ในฐานะที่ข้าเป็นเซียนพูดมาก แห่งตำหนักเพียงเซียง ข้าไม่ปล่อยให้ลูกค้าอยู่คนเดียวในห้องหรอกเจ้าค่ะ ฮ่าฮ่า ท่านชื่อว่าอะไรหรือ บอกชื่อมาจะได้คุยกันถูกคอ เหลียนเชียง ทำไมล่ะ เจ้ารู้จักข้าหรือ ไม่ถึงกับใช่หรอก ได้ยินแล้วรู้สึกไพเราะนะเจ้าค่ะ เหลียนเชียง ท่านช่วยเอาผ้าปิดตาออกให้ข้าหน่อยได้ไหม ตาข้าบาดเจ็บอยู่ให้แผลชื้นไม่ได้ ได้สิ เป็นอะไรหรือ ไม่มีอะไรหรอก แค่มือท่านเย็นมาก มือเย็นโดนข้าทำให้ข้าตกใจน่ะ ข้าเป็นโรคหนาวเหน็บ ไม่มีอะไรน่าตกใจหรอก เหลียนเชียง เจ้า เจ้าเป็นใครกัน โลกใบนี้มีคนที่เหมือนกันขนาดนี้ได้ยังไงกัน อย่างกับพิมพ์ออกมาจากอู่ชินเลย